ตาปล่อยวางได้แล้วแหละ ย้ายไปไหน
อันนี้คืองานวันเด็กที่เขาได้
อันนี้มันบังเหรอไปก๊อก
เอาไว้ข้างบนนี่เนี่ยมุมนี้
เดี๋ยวมันก็บังบังบังอะไรก็ไม่ อ้าวแล้ววันนี้อันนี้เนาะ ดูจีนแล้ว
เฮ้ยมันถูกจุจี
ฉันเจออยู่อีฉันนี้ว่าใช่ อังเปา
ดูป้าดูป้าใส่เสื้อนี่ไหมตรุษจีน
<laughs> นี่
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่แช่ช่องฟิตอ้าวไม่ใช่
<laughs>
มันเป็นผู้กา
อะยังน่ะ
ดูอะไรนะกล่องดินสอน่ะ สีฟ้าน่ะอะไรน่ะ
กล้องของขวัญเนี่ยมั้ง
อืม
หมอแมนหมอแมนต้องของควรนั่นเลย
แล้ว แล้ว ทำไมอุปกรณ์เยอะจังเลย
ตื่นเต้น
อะยังอะกล้อง วิวัฒน์ช่วยย้ายว่าการบ้านของมันนี่มันเสาร์ที่ต้องช่วยตา
ตื่นเต้น
มันคืออะไร
ช่วยย้าย
มีคนตื่นเต้นไปแล้วหนึ่ง
ตายาก ได้ตาทำงานให้
มันคืออะไร
เดี๋ยวก็รู้มีคนตื่นเต้นไปแล้วหนึ่ง
อ่าติ๊กต็อก
เราจะได้เห็นมายากลครั้งนี้
มันคืออะไร
มันคือ
เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ยังชิดซ้ายคริสแองเจิลยังชิดขวา เจอเอวาเมจิกเข้าไป
ไปแล้ว
เป็นนักมายาแกว
<laughs>
ยากล ยาคู ยายุวัฒนะ ยาแห่ถูกแล้วไปแล้วสันนิบาตแดกปากทั้งนั้น
ตาทำงานแล้ว
อาม
แถมแถมแถม
อ้าวนั่นอะไรเอ่ยตอร์ปิโดเหรอ อย่าบอก
โอ้
ตอนบิน
นะว่าคุณจะสร้างยานอวกาศ
ไอ้เหรอ
เอาละครับตอนนี้เรามีกล่องดินสอมาขายทุกๆคน
ทุกคน
ไม่ใส่ละ
อะไรเอ่ย
ลองได้จากงานวันเด็กนี่นะไอเนี่ยคนนี้เลย
อืม
อันนี้ของฉันนะ
มันมันเล็กแกแล้วน้องลิ้นได้อย่างน้องดาได้อย่าง
อันดาแห่มาได้เลยเหรอไอ้ดินอ่ะ
เอาถือกล้องดีๆกับปีถือกล้องดีๆกับอย่าสั้นอย่าสั้น
อันอันดามาได้ในเนี่ยมันเป็นของอันดาเลยมี
มัน
เอออันนี้ของน้องดีนะ
แต่ของนอกก็ไอ้ดิน ตัวแรกก็ผูกเรือแล้วอืม
เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่น่ากลัว
อันนี้ของตัว
เวลากล้องมันสั่นนะลูกตั้งดีๆลูกอย่าไปโดนมัน
ตัว อันนี้ของตัว ของ ตัวพี่ว่าก็ของตัว
มีการบ้านก็ต้องดิน
นั่นเป็นอะไรเหรอ
มันของขวัญวันเด็กไง
อ๋อ
แล้ว
เขาให้มาเหรอ
อ้าว
อืมไปงานวันเด็กแล้วได้ได้แบบเล่นเกม
ได้ของได้ของขวัญมา
เล่นเกมแล้วได้ ของมาไง
อ๋อ
ใครเล่นเกมได้เยอะ
ป้าเขาก็ได้แจกตังค์อะได้ตั้งเท่าไหร่นะห้าสิบบาท แล้วก็เลี้ยงไอติม
<laughs>
ไปเนียนต่อคิวซะงั้น
ป้า ป้าออฟตอนตุ๊จินอังเปาตัวใด
เก้า ให้สิบบาท
ให้ไปเลยสิบล้าน ถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตจากสหรัฐอเมริกาหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ
ก็ไปปุ่นนะ
เอาไปเลยคนละสิบล้านรูปี
<laughs> สาวที่บาทเหรอ
สิบล้านรูปี
ไปปุ่นนะ
สกุลเงินอินเดียซะด้วย
เงินถูก
กดไปปุ่นนะ
อ่าเอาตั้งดีๆไปว่ามันสั่นอะตั้งดีมันตาลาย อืมง่วง
กดไปปุ่นนะ เอ้ย เอ้ยรอดตายแล้วคอยเนี่ย โอ้ย
มีผลงานจิตรกรรมอยู่บนฝาผนังเนี่ยนะ
คอยจะเป็นลม
อืมของเอว
โอ้โห
กิจกรรม
งานศิลปะมีการแบบว่าแปะผนังเวลาว่ามี เอฟ ซี มาดูใช่ไหมก็พาชมงานศิลปะใช่ไหม
แล้วเจ้าไปไหน
นี่มีกระเป๋าหลุยส์วิตตองเนี่ย
โอ้ย รอด
เฮ้ย
เจ้า
เดอ นานานาโม
เวลาเอากล้องอันนี้นี่เนาะอันนี้มันบังนะโอเคว่า
ได้อะไรมาบ้างนะนะวันเด็กอะนะ
อันนี้ของฉันนะ
ของพี่วา
ของใครกันแน่คะ นี่
มีว่าหนาวอ่ะบ้านหนาวอ่ะ
หนาวมาก
หนาวหมามาใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อแขนยาวด้วยกันใส่ถุง
ที่ประตูแรกกันยา
ใส่ถุงเท้าตัว ให้ ร่างกายได้อบอุ่นตลอด
อัตราปัตราปัตรา เออ
แม่เหลือจะได้เนี่ย
ปัต
เดี๋ยวเราได้อย่างสิบเปอร์เซ็นต์
สามเก้า
โอ้ยทรงผมทำร้านไหนอ่ะโคตรเฟี้ยวเลย
ตัดผมมาเหรอ
หวานเจี๊ยบ
ใคร
เราตัดผมเหรอ
มัดจุกซะด้วยอ่ะ
เราตัดผมเหรอ ฮะ ตัดผมกันอ่ะ
เออ
ทำทำแบบถักเปียแบบว่าสไตล์อเมริกันได้ป่ะถักเปียแบบทั้งหัว เดดล็อกอ่ะ
อาตรา
มันหามือปีว่าตั้งกล้องดีๆแล้ว
นี่มันทำแบบ dreadlock ทั้งหัวเคยเห็นไหม นั่นนี่
อืม
โว้โว้โว้เย่อาบิสเลชัมบาสดา
มาเลย
โอ้โหโว้เย่ที่เกาะสมุยมันมีอะไรมันมีไอ้งอนจะงอนออกมาเอาไว้ควิดควายไว้สู้กับควายที่ทองหน้า กลายเป็นทรงไอ้นี่ไปแล้วมีหงอนแล้ว
มีแล้ว มีอยู่ของมันกะ
เอาตากินข้าวยังน่ะ ไม่วะ
มีหงอนมีหงอนนะ
ตากินข้าวยังถามตาแล้ว แล้วตามาเอาหน้ามือตากินตัวเองก็ ป้ากินข้าวแล้ว
เสียงเตี้ย
อืมสองคนนั้นทำอะไร
อืมตรงนี้อย่างว่าลูกกะ
อืม
แม่
อ่าบ้าน
นั่งไปตัดผม
อย่างบ้านนะ ฮะ
มันหามือไปวะ ตั้งนี่เยอะ
แม่
มันมือนะลูก
เอาว่าลงไปบ้านไง
มันหันหน้านี่ อ่ะ เห็นไหมนั่น
ไม่ได้ตัดผมมันยาวกว่าเดิม
อืม
มันหวีผมวัวผมจะได้สวยสวย
เห็นปะ
ตาผมสวย อืมเอาผมเนี่ยดีๆก็
ยิงเลย ว้าวยิงเลย ว้าวยิงเลย
มาเพ่
ไอ้ยะยะ <laughs> ตาไม่ยังอย่างมาน้องนะฮะ ตาไม่ยังอย่างมา เฮ้ย น้องนะอย่าเป็นสาวแล้วนะยาย ตาเมาน่ะ ตากินเหล้าน่ะ
ไม่เมา ไม่เมา
ฮะน้องนะ ถามตาแล้ว น้องนะ
เขา
ถามตาแล้วกี่นิ้ว ถามตาแล้วกี่นิ้ว
อีตานี่กี่นิ้ว
ตาไม่กินนิ้ว
กี่นิ้ว
ดีก่ะ
ยังยังมาหันเดีย กี่นิ้ว
ดีเหรอเอามาให้
อีตาอีมาถึงอีอันนี้ห้า
อืม
อันนี้ตัวไหน
ถามตาแต่ถ้าตาเมากับตาตาตอบ
นี่กี่นิ้ว นี่กี่นิ้ว
อีตานี่กี่นิ้ว
นี่กี่นิ้ว
สองนิ้วอีตาเราถูกไหม
ผิดสาม
<laughs>
นี่กี่นิ้ว
สอง
หนึ่ง
ผิดห้านิ้ว ทาม
เดี๋ยว ไอ้ยังยังหนู
อันนี้จะได้ยกมาอีก
<laughs>
อ่ะกี่นิ้ว
สามอ่ะ ฮะ
กี่นิ้ว
ห้านิ้ว
อ๋อสี่
ห้านิ้ว
สี่
แน่แน่
ถามมานะ
กี่นิ้วกี่นิ้ว
สองสาม
หนึ่ง
แม่
แอม
ยังไง
ถามด้วยดิ
โอ้ย
แอมแอมแอม
เอ้ยก็ต้องมาเล่นกันแล้ว
อีนิ้ว
สาม สาม
สองแอมแอมแอม
สอง สองอ่า นะครับ
ตาบอกเล่นอย่างนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว พี่โกง
มาฮักไม่รู้นี่ไง
สองสามสี่ห้าหก
หกเจ็ดแปด
เก้าสิบ
ตั้งร้านน้ำหนึ่งถึงร้อยได้ยังอ่ะ
อาหารของเราในวันนี้ นี
ตรงนี้กับพี่ว่าตรง้นี้ตรงนี้ลูก้
้นี นี
อะไรอย่างน่ะ
อร่อย
อะไรเอ่ย
น้ำพริกมะมะม่วงมะม่วง
ปะ
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงจะได้สะได้สวย
ไม่ตาสวยไม่ยอมฟังยังฟัง
กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไล
กินน้ำพริกมะม่วง
กินหมาน้ำพริกมะม่วงแซ่บอีหลี
อืมเสียงใครเสียงน้องดาเหรอ
น้ำพริกมะม่วงซะด้วย
อะไร
น้ำพริกมะม่วง
อะไร ข้าวมัน เดี๋ยวซื้อข้าวมันปิ้งมาให้
เอากลืนน้ำลายเอื้อกเลย
อืม
ป้าอบกลืนน้ำลายเอื้อกเลย
น้ำพริกมะม่วงครับ ครับ
เอวะ
ครับครับ
บอกบรรยากาศที่ไหนมาป่อง
เขาเสีย
อะไรเอ่ย
ไปเลย
อ๋อนั่นนั่นเดี๋ยว
นะผัก
พักลูก
อาจารย์ไป
พักอย่างพักอย่างพี่วะ
ปกสีเสียด
ฮะ
ผักอะไรอ่ะ
ปกสีเสียด ปกสีเสียด
ไปที่เตียง
ฮะ ผัก
กล้องนะถือดีๆพี่ว่าจะไปสั้นนะมันมันพอ
ผักอะไรนะ ผักอะไร
ปักสีเสียด
หมายถึงนะลูก ซองให้มันดีๆพักอะไรอย่างก็
ผักอะไรรู้จักว่า
อ๋อ วัดเสีย
พักสีเสียด
เอาให้
อ๋อพักสีเสียด
เป็น
อ้าวมันก็เหรอ
เป็นยังไงน้องบอก
กินกับน้ำพริกมะม่วงอ่ะ
อ๋อ
อืมมัน
พี่ไม่เคยกินเลยเนี่ยเหรอ
อืมผักสีเสียด
อร่อยไหม
มันจะออกตามทุ่งนาไง
อ๋อ
โอ้ย
กินกัน
แกไว้จำเด้อ
เน่าพอดี
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวยายไม่หาแหละ ยายไม่หาละ
อืมเลย
ยายไม่หา
กำลังออก มันออกออกตามฤดูอ่ะหรือหาได้ตลอด
ตามฤดูกาล
ตัวนี้ละ
อันนี้นั่งแล้วหนึ่งก็บอก
ผมว่า หอมแล้ว
พี่ว่านั่งดี
เก็บไว้คือจิม
ๆแกไว้ให้สวย
เดี๋ยวมันคือมันไม่ไหวเหมือนได้ใจ
ไหนเอวาส่องตากับยายก่อนสิ
เก็บไว้คือตัวเอง
ไหนหน้าอะไร
อะไร
เอามัน
เก็บไว้
ข้าวมัน
เอามันนั่งสักอย่าง
อ๋อหน้าสังขยา
พี่ว่าซองยายกับตาแล้ว
ส่องตายายกับตาสิเอวา ส่องยายกับตาเมื่อกี้ดิ เดี๋ยวจะได้กิน ดู บรรยากาศในการกินก่อน
ไอ้ยายเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยแซ่บอีหลี
อ๋อนั่นแม่น่าจะอาบน้ำนะหน้าขาววอกเลย
<laughs>
สวยกางเกงแดงเลยอย่าไปเดินตามทุ่งนานะ
ควายพิษ
ป้าโอ๊ตเป็นเสียสีแดงแป๊ด
เอาวันตุจีนไง ตุจีนก็ใส่เสื้อแดง
แม่ใส่กางเกงวอร์มด้วย อย่างกับไปรำกระบี่กระบองมาเลย
<laughs> โอ้ยข้าวมันหน้าอันนี้นะหน้า
โอ้ยข้าวสีม่วงซะด้วยข้าวอัญชันเหรอ
ดอกอัญชัน
อ่ะคือพูดนะ ไปแล้ว
อืม
บินมาเท่ไหน บินอันนี้ไปวุ่นนะ
อยากมีกระตุ้นดูสิ
เออ เออเออนี่ดีกว่า
เออมันห่างกันหลายๆคน น้องเลี้ยงกินแล้วจ้าลูก
ยังไม่ได้กิน
โอ้ยข้าวสีม่วงซะด้วย
ภาพแขนแขนเสื้อเต้ลูก
ใส่น่าจะนึ่งด้วยน้ำอัญชัน
ลิ้นภาพแขนเสื้อตัวเดียวแขนเสื้อเปี้ยนะ เอายังมา
ข้าวสังขยาหน้ากุ้ง
หน้าอย่างพี่วะ
มีหน้ากุ้งไหม
อืม หน้าอันนี้สักยา
ถ้าทำสังขยาเป็นนะแล้วข้าวเป็นนะก็เอาสังขยามาโปะนะ
นักไทย
น้องล้างโค้ยก็น่าสุดไป
อืมได้แล้วเดี๋ยวมันก็ตาย
ลำปี
อืม
โอ้ เยอะ
กินผักได้นะน้องดินน้องดากินผักตัวลูกผักมันมีประโยชน์
โอ้โอเค
มันจะได้อันนี้
อ่าไอดินกินไปด้วยวาดรูปไปด้วย
โอเค
ศิลปินเลยนะ
อืมลิ้นว่า
ทำกันบ้านอ่ะ
ลิ้นทำกันบ้านก็ประมาณลูก
น้ำพริกม่วง น้ำพริกม่วง
พักกันได้
เออ
อ้าวอย่ามาทำค่ะกูจะแมลงจะทำแล้วแล้ว
อ่าไม่เป็นไร
นะ
มันก็ปู
กูเตียเลิกโรงเรียน
ลูกอีก
อืม
นี้
กูเตียเลิกโรงเรียนมาจะทำแล้วเอ้า วันนี้อย่ามาทำดึกล่ะ
วาดรูปวาดรูป
ครับเหมือนอยู่
วาดรูปเล่น
เหมือนอยู่สอน
อืม
มันวาดจะได้เก่งๆ จะได้เป็นนักวาดรูป
ครับ
แล้วปั้นดินน้ำมันมาน่ะยังปั้นอยู่อ่ะ
เออมัน
แต่ว่า
ปั้นเนี่ยมันอยู่กับโรงเรียน ปั้นหนาเนี่ยมันแบบวาดมันมันมันจะได้บ่ลืมนะลูก
หมดแล้วเอวากินหมดแล้ว
เอามาใจจ้อนนะลูก
ไวจัง
เดี๋ยวเล่น
แล้วก็ไปล้างมือ
ไม่ใช่นี่ใส่ถุงฮะ
ใส่ถุงขยะหั่น
ถุง
กินผักด้วย
ใส่ถุงที่พี่บ้ามาเนี่ย
อย่าเข้ามา
ยังด่า
กินกันอร่อยอร่อยเชียว
อืม
มันที่ขนาดนั้นไอ้ไว้นอนใส่ถุงอ่ะ
อะไรอ่ะ ข้าวเหนียว
นี่
อืม
กินกับอะไรต่อ
นี่จ้าเลย
อืม
ยกไอ้หย่อนนี่นะที่ใจใจ
น้ำพริกไงน้ำพริกไงพี่ว่าใส่ดีกะลูก ใส่ดีกะ
อืม
ว่า
ใส่ถุงดีๆใส่ถุงดี
ครับ เหรอ
ๆมันเลอะ
ไอ้หย่อนนั่งเขาใจถูแล้วนะอย่านั่งใส่
ได้กินแล้วก็เอาผ้ามาเช็ด
ใส่ดิ
เอา
ใส่แล้วก็มัดปากไว้เอาไปใส่ขยะ
เอาไม้อย่างนี้
เรื่องของเขา
อะไรอย่าง
ว่าเขามือถูกเนี่ย
ใจ เย็นเย็น
อะไรอย่างนะไข่ดาวไม่ทอด
โอ้โห กินหรูอยู่แพง หรูหราหมาเห่าอันนี้หมาหอนบ๊าว
เอา แล้วตอนเย็นไม่ได้กินข้าวกันกันนี่หรือว่าล้อล้อกินพร้อมกับตา
ก็เลี้ยงกำลังทำกับบ้านอยู่
มาแม่นั่งกันบ้านว่ะลูก
เอวาหันไปทางตาด้วยสิ เอียงมาทางแม่เกิน หันไปเบี่ยงซ้ายไปอีกหน่อยเออนั่นน่ะ เออเลยแล้วเลยแล้วเลยเลยแล้วมาทางขวาหน่อย เออ
เอาอย่างเอา
เอาเอา อ่าให้เห็นสองคนอ่ะซ้ายอีกนิดขวาอีกนิดนึง ขวาอีกนิดนึง
เออ
เอาเอาซ้ายอีกนิดนึง นิดเดียวซ้ายอีกนิดเอ้ยเอ้ยนี่นี่นาน
อ่า
กินยั่วยั่วยั่วได้แล้วได้แล้วโอ้โหเอ้านางเอกหนังเหรอ่ะเนี่ย ฮะนางเอกหนังเหรอ นักเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหพ่อจะจะอะไรนะ
น้องน้ามากิน อือหู้อะอย่างป้อกินอย่างน่ะ
โอ้โห กินยั่วยั่วด้วย
นี่แหละนี่
เมื่อกี้พ่อยื่นอะไร
อือหู้
อะไรอะปูเหรออะไรนะ
ปลาทู
ปลาทู
ปลาทูโอ้
กินกินตาปลา
ไม่ใช่ปลาทูแล้วปลาวันแล้วถ้าปลาทูต้องมีสองตัวเด็
ปลาทูทูคือสองอะ
เออ
<laughs> วันทู <laughs> สี่ ทูคือสองนะวันคือหนึ่งภาษาอังกฤษอะ ปลาทูปลาทูต้องมีสองตัวเลย
ไปกับแม่เนี่ยเขา ไป ไม่รู้รู้แล้ว
เออพ่อกินอะไร
กะหล่ำปี
อืม
นี่กะหล่ำปี กะหล่ำปี
ป้อกินอย่างเหรอ
กะหล่ำปี
ผักนะผักก็น่าอร่อยป่ะ
เออลำอยู่
ชื่อผักอะไร
เก่า
เอาลืมอีก
ปลาอะไรไม่มีชีวิต
ปลาตาย
ปลาตาติดตา
ปลาตุยตอนนี้เขาไม่เรียกตายเขาเรียกว่าปลาตุย
ผิด ผิด
ปลาตุย
ปลาไม่หายใจ
ผิด
ปลาตุย
ผิด
ปักเสียดปักปักขี้เสียดเอาปักอย่างไรบอกปักเสียดไง
ข้าวสีเสียด
เออนั่นสีเสียด
ผักสีเสียด
กี่กับน้ำพริกม่วง
ผิด ให้เฉลยหรือยัง
เออผักสีเสียด
ปลาอะไร
ย่อย
ครับ
ปลาท่องโก
น้องดากินผักด้วยลูก
ปลาท่องโก
อ๋อ
กินผักตัวจะได้มีประโยชน์ได้กินผักเยอะ
แล้วปลาอะไรโดนน้ำร้อนไม่เป็นไร
ๆจ้าอย่างติ๊กป๊อกติ๊กป๊อก
เอ่อ ปลาอะไรอะไรนะ
ปลาอะไรโดนน้ำร้อนไม่เป็นไร
ปลาอย่างโดนน้ำร้อนเป็นอย่าง
ใช่
มันอย่างมือมือหรือพี่ป๊อก
ปลาตาย
ไม่ใช่ปลาต้องโกะทอดน้ำมันไง
กำลังจะได้อ้วนพอดีเลย
ปลาเหรอ
ฮะอะไรอย่างก็
โอ้
แต่
กำลังจะ
กำลังจะ
อ๋อ
ปลาต้องโกทอดน้ำมัน อ่ะน้องเลนน้องเลน
น้องจะได้อุ้ม
ปลาอะไรมีสองตัว
โอ้อ่ะ ฮะ
โอ้ใส่เสื้อกันหนาวยังกับอยู่ขั้วโลกใต้เลยนะ
ปลาอะไรมีสองตัว
อ่า
ปลาทูเกนกำลังถกวิ่ง
เป็นชาวเอสกิโมเหรอไอริน
ปลาอะไรมีตัว
สอง
ปลา
ปลาอะไรมีสองตัวปลาต้องโกไง
มันต้องกลัวฝามาติดกันไง
ปลาทู
ฮะเออแต่ว่าเขาขายมันให้เป็นสองตัวน่ะปลา
ปลาค่ะเพราะว่าปลาทู
สองตัวเนาะ
ทูมันเป็นสองทูภาษาอังกฤษมันคือสอง
เออทูป่าทูทูภาษาอังกฤษมันคือสองก็แสดงว่าไง
เออ เออ
นี่เก่งมาก
เออ เออ แล้วปลาอะไรมีสี่ตัว
ปลายังไม่สี่ตัว โอ้ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักปลายังไม่สี่ตัวเอาคิด
ปลาทู
ไม่ใช่
ปลายัง
ใช่
ปลาสกูปู
ใช่
ไม่ใช่
ซื้อปลาทู ซื้อปลาทู มาสองบอก
มาสองถุง
เขาให้อันละสองรวมกันกลายเป็นสี่จ้าซื้อมาสองถุง
ไม่ใช่ปลาต้องโกสองอันมัดติดกัน
<laughs>
ก็มีสี่ตัว
ตายแล้วโกติด
ดึงออกมาฉีกออกมามันก็จะเป็นหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อัน
ปลาอะไร จังหวัดอะไรเลยไปไหนก็ไม่รู้
ไป จังหวัด เลย
อะไรไม่มีก้าง
ติดจังหวัดเคย
ปลาอะไรไม่มีก้าง
จังหวัดเฮ้ย
เลย
ปลาที่ไม่มี
เฮ้ย
จังหวัดอะไรอ่ะจังหวัดอะไรเพื่อนก็จะบอกว่าว่าแล้ว
อะไรไม่มีก้าง
อ่ะเอาเดี๋ยวก่อนจังหวัดก่อนจังหวัดอะไรบอกพอพอไปถึงเพื่อนบอกว่าแล้วทุกทีเลยว่าแล้วจังหวัดอะไร
สระแก้ว
ผิด ยอมยัง
ยัง
ปลาอะไรไม่มีก้างบอกเอา
จังหวัดนะ
เออเอ๊ะคำตอบ
ว่า
อ่างทอง
ผิด ปลาอะไรเวลาพอเวลาเพื่อนไปถึงจังหวัดอะไรเพื่อนไปถึงบอกว่า
ศรีสะเกษ
ไม่มีก้างปลาอะไรไม่มีก้าง
แล้ว ฮะ ยังยังไอ้นี่ก่อนจังหวัดก่อน
ยัง ยัง
พอพอไปถึงเพื่อนบอกว่าแล้วจังหวัดอะไร
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ยอมยัง
ยัง จังหวัดเลย
ไม่ใช่
อะเลยฟ้า
ยอมยัง ยอมยัง จังหวัดอะไร
เฉลยเลยยอมแล้ว
นั่นไง ว่าแล้ว
ปลาอะไรไม่มีก้างเนี่ย
ตอนนี้ไหวก็ตะกี้น้องลิ้นไหวก็
งงงง
ปลาอะไร ไม่มีก้างปลา
ปลาไม่มีกั้งปลาต้องโกะไงไม่มีกั้งไงเอ้ย
น้องลิ้นอย่างโดนแก้มนะลูกนะเอาแก้มไปโดนอย่างมันอ่ะ
ปลาต้องโกะไงไม่มี
ปลาหมึก
เฉลยปลาหมึก
ปลาหมึกอ่ะปลาอะไรไม่มีกั้งอีกอ่ะ
ปลากระป๋อง
ฮะ
ปลากระป๋องมันกับนี้แล้ว
ฮะปลาอะไรไม่มีกั้งอีกอ่ะ อ่ะปลาอะไรไม่มีกั้งอ่ะ
ปลาอะไรไม่มีก้าง
เออ
ปลาหมึกไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ปลาดาว
เสียงมัน
เออปลาดาว
ไม่ใช่
แต่หมา
ยอมยัง
ตาบอก เขียว เขียวหุ้มสู้สวยไม่มีใบมีแต่
อ๋อ หอย
ไม่ใช่
หอยเหมือนกัน
นี่
ยอมยัง
บอก
ปลาอะไรไม่มีกั้งยอมยัง
เขียว สู้สวยไม่มีใบมีแต่เมล็ดโอ้โห
หอยสุกอะ
เขียว
ยังไม่ใช่
เขียว
ปลาอะไรไม่มี
สวย
ตุ้มสวาย
กั้งยอมยัง
ไม่มีใบ
เดี๋ยว
ไม่มีใบ
มีแต่เมล็ด
มีแต่เมล็ดคืออะไร
เดี๋ยวก่อนนี่ปลาก่อนดิยังไม่ทายไม่ถูกเลยปลาก่อนดิ ปลาอะไรไม่มีกั้งยอมยังยอมก่อนดิ
ปลาอะไรไม่มีก้างเหรอ
ใช่ยอมยัง
เยอะแยะ ไม่มีไม่มีปลาท่องโกก็ไม่มีไง
อ๋อ ปลาฮ่องโก ปลาหมึก
ไม่ใช่
ฉลาม
ไม่ใช่ ยอมยัง ยอมยัง
ยอมแล้วอันนั่นไง
ก็ ก็ปลาทูไงทอดให้สุกแล้วก็เอากั้งออกให้หมดก็มันไม่มีมีกั้งแล้วไปยากอะไรโอ้
ดูอย่าง
มีอยู่
ไม่มีถอดหัวออกเอากั้งออก ก็ดึงให้หมดดิ ถ้าดึงไม่หมดมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะติดคอ
<laughs>
บอก
ลุงลุงพูดตามหนูนะ พูดตามหนูรู้คำเลยสีเขียว
เมื่อกี้คุณตาเขาทายอะไรเมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยทายอะไรก่อน
แล้วบอกว่าอย่างไรดิน
เมื่อกี้
เขียวพุ่ม
ต้นสวาย
ซุ่มสวัย
ไม่มีใบ
ไม่มีใบ
มีแต่เมล็ด
มีแต่เมล็ดคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
คือสวย
ฮะ พูดให้ชัดนี่มันพูดว่าอะไรมั่งนะ
อะไรอย่างก็
เขียวหุ้ม
เขียวหุ้ม
ส้มสวาย
เขียวหุ้ม
ชุ่มสวัย
หุ้มสวายเขียวหุ้มหุ้มสวาย
ไม่มีใบ
ไม่มีใบมีแต่เมล็ด
มีแต่เมล็ด คืออะไร
ขออีกรอบนี้ฟังไม่ถนัดอะไรนะ
อุ้ยดีอุ้ยดีแอฟังมา
ก็ชัดหน่อย
ชัดชัด มีว่าอุ้ย
ไม่มีใบมีแต่เมล็ด
เขียวหุ้ม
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 เขียวหุ้ม เขียว
เขียวเขียวเหรอ
เออเขียวหุ้ม
เขียวหุ้ม
ไม่มีใบ
มีแต่
ไม่มีใบ
มีแต่เมล็ด
อันอย่างนะ
คืออะไร
เขียวเขียวหุ้มพุ่มสวัยไม่มีใบมีแต่เมล็ดใช่ไหม อ่างั้นเดี๋ยวลุงถามเพื่อนก่อน
เออ
อันอย่างอ่ะ
สวัสดีเจมินาย
สวัสดีค่ะ
เออ
ยินดีที่ได้เจอคุณเหมือนกัน มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
มีเขียวหุ้มพุ่มสวัยไม่มีใบมีแต่เมล็ดคืออะไร
คำตอบคือมะม่วงดิบค่ะ
ใช่เปล่ามะม่วงดิบเปล่า
<laughs>
ใช่เปล่าใช่เปล่าหัวเราะใช่นะใช่เปล่า ใช่เปล่า มะม่วงดิบเปล่า
เอ๊ะ
ติด คืออะไร
ฮะ
คืออย่างอ่ะ
แล้วคืออะไร ฮะ
คืออะไร
ฝนตก
ฝนตก
อ้าวเขียวหุ้มพุ่มสบายไม่มีใบมีแต่เมล็ดฝนตกเนี่ยนะ
ฝน
เออ ฝน
ฝนยังไงโอ้โหนี่
ก็เป็นเม็ดไง
อ้าวงั้นลุงไม่ได้ผิดนะเจมีไนน์ผิดนะเจมีไนน์บอกมะม่วงดิบ
<laughs>
ตก
ลุงไม่ได้ตอบเองนะเมื่อกี้ใครตอบด้วยเจมีไนน์นะ เอาเอวาเอวาคุยกับเจมีไนน์ดิเอาสวัสดีสวัสดีสวัสดีเจมีไนน์เลย เอาเอวาคุย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ยินดีที่ได้คุยกับคุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
เอาดิคุยถามคุยสิ
มี
ค่ะ
เขียวหุ้ม
ถามมาเลยค่ะฉันพร้อมที่จะช่วยคุณเสมอ
ฉันชื่อว่าอะไร
ถามดิคุยกับ เอ ไอ คุยสิเนี่ยคุยกับ เอ ไอ อยู่เอา
ถามเลย
ถามเลยเอา
ไหวไม่ไหว
ถามว่าฉันชื่ออะไร
ถามมาเลยค่ะ ฉันพร้อมที่จะตอบคำถามของคุณแล้ว
ชื่ออะไร
เวลาเวลาถามเขาว่าเงียบๆก่อนเขากำลังประมวลผลอยู่ถ้าไปพูดแทรกเขาจะเงียบ
บอกว่าเขียวหุ้ม
จริงค่ะ เวลาที่เอ ไอ กำลังประมวลผลข้อมูลเพื่อตอบคำถาม
พุ่ม
มันจะใช้เวลาไปบ้าง ถ้าเราพูดแทรกไปเลย อาจทำให้มันตอบผิดพลาด หรือบางทีอาจต้องเริ่มประมวลผลใหม่หมดเลยก็ได้
งงงง
ถ้าอยากรู้ว่า เอ ไอ กำลัง
เอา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 คุยกับ เอ ไอ เร็ว
โก
ถามทีละคน
โก
ถามทีละคนก่อนเอาถามทีละคนดู เอ ไอ จะตอบยังไง
งั้นถามมาเลยค่ะ ฉันพร้อมแล้ว
อ้าวหนึ่งสองสามใครถามก่อน
อ่าเดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนรอบหน้าคุยกับเจมีไนน์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เขียวหุ้ม